รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก แสงอุดมไลติ้งเซ็นเตอร์ ศูนย์รวมโคมไฟยิ่งใหญ่ครบวงจร ปตท. พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โสมเกาหลีตังกุยจับ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต ของกินถูกปากของฝากถูกใจ ร้านแม่กิมลัง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับปูเป้และโมเดิร์นวาไรตี้แมกกาซีนทางจอทีวีกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ เรามีทั้งสาระความรู้แล้วก็ประโยชน์ต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมตลอดทั้งรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าสถานที่กินข้าวเก๋ๆวันนี้มีไอเดียมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ช่วงแรกในวันนี้น้องจอยชนทิชา น้องสาวคนสวยของเรารอพบคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น ไปติดตามชมน้องจอยกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ได้เวลาเข้าวัดกันแล้วนะคะคุณผู้ชม นอกจากวัดเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ช่วยให้คุณผู้ชมสงบจิตสงบใจแล้วนะคะ ยังทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ศึกษาวัฒนธรรมเก่าๆด้วยละค่ะ เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโปรแกรมว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ลองไปชมช่วงนี้ค่ะเผื่อจะได้โปรแกรมเด็ดๆสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้กันค่ะ
สนับสนุนโดย 60 ปีแห่งคุณภาพ 60 ปีแห่งความภาคภูมิใจ บริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน และหลายพื้นที่และหลายจังหวัดอากาศหนาวเริ่มมาเยือนกันอีกครั้งแล้วนะครับ นั่นแสดงว่าฤดูแห่งการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งแล้ว กิจกรรมท่องเที่ยวยามหน้าหนาวทั้งเหนือใต้ออกตก มีให้เลือกเที่ยวกันเยอะแยะ เรียกได้ว่าใครชอบเที่ยวแบบไหนสไตล์ไหน มีให้เลือกกันจุใจเลยทีเดียว อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือการเที่ยวตามวัดต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงออกพรรษาที่เพิ่งผ่านพ้น หลายๆวัดก็ได้มีการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาขึ้น เพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสไปร่วมทำกิจกรรม เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต วัดที่น่าสนใจ วัดที่มีความสำคัญ วัดที่มีความสวยงามน่าเที่ยว มีกันอยู่เยอะแยะ เรียกได้ว่ามีอยู่แทบทุกจังหวัดเลยทีเดียว แต่ถ้าหากท่านใดยังนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ก็ลองแวะมาเที่ยวที่วัดเขาดินที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราดูนะครับ ตามที่ทางรายการได้มีโอกาสนำเสนอข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจจากวัดแห่งนี้มาฝากท่านผู้ชมหลายครั้งหลายครา จะเห็นได้ว่าทั้งเรื่องราวทั้งกิจกรรม ทั้งความสงบร่มรื่นของสถานที่ เชื่อแน่นอนว่าใครมาแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอน ที่สำคัญใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาตามถนนมอเตอร์เวย์ทางที่จะมุ่งหน้าไปชลบุรีใช้เวลาแค่แป๊บเดียว ท่านผู้ชมก็จะสามารถมากราบขอพรพระไม่ว่าจะเป็นพระประธาน พระปางสะดุ้งมารหลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อโตจำลอง และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ อีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองขนาดใหญ่ ที่กำลังก่อสร้างเพื่อประดิษฐานบนยอดเขาของทางวัด ซึ่งโครงการสร้างพระใหญ่ในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธากันจริงๆนะครับ โดยเฉพาะแรงศรัทธาทั้งจากคณะผู้บริหาร และพนักงานทุกๆท่านจากบริษัทยานพันธ์จำกัดมหาชน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้น งานนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ มากันทั้งทีก็อย่าลืมแวะไปกราบท่านพระครูบรรพตภาวนานุสิทธิ์ท่านเจ้าวาดของวัดด้วยนะครับ งานนี้ต้องขอแอบกระซิบว่านอกจากท่านจะเป็นพระนักพัฒนาแล้ว ท่านยังมีจิตใจที่ดี เมตตากับญาติโยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ขอเจริญพร อาตมาภาพพระครูบรรพตภาวนานุสิทธิ์ ซึ่งก็เป็นเจ้าวาด วัดเขาดิน ตั้งแต่มาเป็นเจ้าวาดมาก็ เริ่ม ควบคู่กันมา ก็คือ งาน บูรณปฏิสังขรณ์ด้วย เรื่องการศึกษาด้วย เรื่องการปฏิบัติด้วย ก็ทำควบคู่กันมา ที่วัดนี้ก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วย เป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 12 ของจังหวัดฉะเชิงเทรา โครงการก่อสร้างหลวงพ่อพระพุทธโสธรหน้าตักกว้าง 5 เมตร 9 นิ้วนี้ ก็ได้รับความอุปถัมภ์จากบริษัทยานพันธ์จำกัดมหาชนได้ เป็นเจ้าศรัทธาใหญ่ที่ได้ถวายทุนทรัพย์ในการก่อสร้าง ทางวัดก็ มีส่วนร่วมก็คือประชาสัมพันธ์ บอกข่าวการกุศลนี้ไปทางญาติโยม บรรดาศิษยานุศิษย์ของวัดเขาดิน ก็ได้รับ ศรัทธา ได้ มีส่วนร่วมในการก่อสร้างองค์หลวงพ่อนี้ก็มากพอสมควร
ก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ภายในสิ้นปีนี้นะน่าจะ ทำพิธีนะฉลององค์ใหญ่นะครับ ซึ่งองค์ใหญ่ฉลองเสร็จนะฮะก็มีองค์นี้แล้วก็ด้านใต้ฐานขององค์ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นห้อง วิปัสสนากรรมฐานนะหรือว่า พวกเราอยากจะไปนั่งนะ ปฏิบัติธรรมนะฮะก็บรรจุ พี่น้องประชาชนได้ประมาณ200ท่านนะฮะก็ น่าจะเสร็จพยายามอยากจะให้เสร็จภายในปีนี้ให้ได้นะครับ ก็ขอเชิญชวน พี่น้อง มาเยี่ยมชมที่วัดเขาดินนะฮะ
ฉะนั้นวันหยุดสุดสัปดาห์ใครที่มีวันพักผ่อนยาวลองเลือกไปเที่ยวทำบุญตามวัดต่างๆตามต่างจังหวัดกันได้นะครับแต่ถ้ามีเวลาน้อยก็อาจจะเป็นตามวัดใกล้ๆบ้านก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งความเพลิดเพลินเช่นกันนะครับหรือว่าจะเลือกมากราบขอพรพระที่วัดเขาดินแห่งนี้ก่อนแวะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อความเป็นสิริมงคลก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างฐานองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรองค์ใหญ่ณวัดเขาดินในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2555 ติดต่อสอบถามโทร 081-861-9611
ช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมใน Modern Variety นะคะ พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันค่ะ